สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับ FC นะครับที่ติดตาม YouTube Channel รถมือ2ใบวังด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะอีก1คันนะวันนี้ผมมาอยู่ที่โกดัง3บริษัทเพชรยนต์นะเป็นโกดังที่เพิ่งเป็นที่เก็บรถนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆและรถยังทุกคันที่นี่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับนะยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะสภาพเดิมๆที่รับมาเลยนะฮะวันนี้นะฮะผมจะให้ท่านผู้ชมดูในเรื่องของตัวรถที่สภาพเดิมๆของเรานะครับว่าคันไหนคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรถสวยๆนะครับไม่ชนหนักพลิกคว่ำนะครับ modify ตัดต่ออย่างแน่นอนนะฮะมาพบชมนะฮะมาพบกับคันนี้เลยนะฮะมาพบกับตัวกระบะนะครับสายซิ่งนะครับกับลูกค้าที่ สายซิ่งนะฮะที่แต่งล้อแต่งให้เรียบร้อยสวยงามแบบนี้กับ รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับราคาเบาๆนะคันนี้นะฮะแล้วก็ราคาก็จากป้ายแดงประมาณเกือบ 300,000 เลยทีเดียวนะครับนะจากป้ายแดงเกือบ 300,000 นะครับคันนี้ก็ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณ 700,000 โดยประมาณนะ 700,000 โดยประมาณคันนี้นะครับจะเป็น Isuzu Dmax 1.9 ตัว S นะครับตัว Standard นี่เองนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ คันนี้นะเป็นปี 2021 เลยทีเดียวนะฮะนะครับเลขไมล์หรือรถผ่านการใช้งานนะครับเพียงแค่ 11,000 กว่าโลนะครับคันนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์นะฮะขายราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆนะฮะเพียง 11,000 นะฮะทุกอาชีพออกรถได้นะครับมาพร้อมในเรื่องของโปรโมชั่นมากมายตอนนี้ก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับนะ เป็นโปรโมชั่นที่ส่งรถสไลด์ฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้แถมในเรื่องของดอกเบี้ยแถมในเรื่องของตัวประกันฉุกเฉินนะครับ24 ชั่วโมงเรามีให้มากมาย warranty หลังการขายนะครับประกันเครื่องเกียร์เราก็มีขายนะฮะ ก็สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดโปรโมชั่นได้นะครับที่เบอร์ปักหมุดไว้นะฮะเบอร์ผม 0621837570 นะครับ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะฮะผมชื่อเซลวังเพชรยนต์นะครับในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของโฉมไม่ได้เช้งนะครับเป็นโฉมใหม่ณปัจจุบันณที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้า2ชั้นเป็นสีเทาดำนะครับขนาดใหญ่นะครับในเรื่องมีตัวกระจังหน้าเองจะมีลักษณะเหมือนเคี้ยวนะฮะเหมือนเขี้ยวนะฮะเหมือนเขี้ยวด้วยนะครับสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับในเรื่องของตัวโลโก้เองนะครับจะเป็นโลโก้ Isuzu ตัวใหญ่เป็นสีโครเมียมนะครับและที่สำคัญเลยคันนี้ มีกล้องหน้าด้วยนะครับยังมีกล้องหน้านะฮะมันเป็นตัวน็อตนั่นเองนะฮะมันเป็นตัวน็อตนั่นเองไม่ใช่กล้องหน้านะฮะ ในส่วนของชุดไฟโครงหน้าจะเป็น multi-reflector กับไฟหลอดไส้นั่นเองนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงติดตรงที่กันชนหน้านะครับนั่นเองนะครับกันชนหน้าก็เป็นสีดำ กันชนหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวรถเองจะเป็นสีขาวมุกป้ายทะเบียน 4147 คันนี้เลยนะฮะในส่วนของฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้สวยๆเลยนะฮะ part เดิมนะครับในส่วนของกระจกด้านหน้าเองนะครับเป็นเดิมๆจากโรงงาน Isuzu นะครับภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะคันนี้ ในส่วนของยางนะครับนะไฮไลท์ที่ยางเลยนะฮะคันนี้ยางได้เปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งเจ้าของเดิมนะครับเป็นสายซิ่งนะครับดังนั้นก็ในส่วนของยางเองจะเป็นยางของสีเป็นยางอลอยนะครับ6รูร้อยเป็นสีทองนะครับนะได้ยางของสีทองด้วยนะฮะ คันนี้ก็ได้ยางของ monoblock นะครับของ Fox นะฮะของ Fox ประมาณนั้นนะฮะในส่วนของตัวเบรกเองนะครับเป็นตัวกรอบของแบงโก้นะแบง นะครับแบงโก้นะฮะแบงโก้ด้วยนะฮะในส่วนของดิสเบรกคู่หน้านะได้ดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ในส่วนของยางเองนะครับได้ยางของซูเมกนะฮะ ได้ยางของซูเมกด้วยนะครับนะขอบ18นะรหัสขอบยางก็245/45ขอบ18เลยทีเดียวนะครับในส่วนของยางก็สวยๆงามๆนะครับปียางปี21นะครับตามปีรุ่นของตัวรถเลยนะครับดอกยางเหลือๆนะครับสภาพดีนะครับ 90-95% เลยทีเดียวในส่วนของภายในซุ้มล้อนะครับเดิมอยู่นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับนะเดิมๆเห็นได้ชัดเลยนะตัวน็อตนะครับเป้าโชคเองนะไม่มีในส่วนของสึกหรอหรือในส่วนของตัว รอยชนนะครับยังไม่มีในส่วนนี้ คันนี้จะเป็น Space Cab นะครับนะเป็น Space Cab ด้วยเป็นกระบะ Space Cab นะหรือจะเป็นตัว Cab นั่นเองนะครับนะในส่วนของแก้มนะครับมีไฟติดไฟเลี้ยวติดให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะฮะกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างพับปิดมือนะครับนะแล้วก็ในส่วนของมุมมองก็จะเป็นระบบไฟฟ้าในส่วนของมือจับเองจะเป็นสีดำนะครับนะสีดำกระจกเดิมๆจากโรงงานติดฟิล์มประกอบรอบคันเรียบร้อยคันนี้นะฮะก็ไม่ต้องใส่ในเรื่องของตัวฟิล์มให้แล้วนะครับคันนี้เราให้ทุกอย่างแล้วในส่วนของกระบะนะครับนะกระบะเองก็กระบะค่อนข้างสวยเป็นสีขาวนะครับสีขาวมุกสภาพดีนะฮะแล้วก็ล้อหลังเองนะครับก็จะเป็นล้ออลอยนะครับล้อแม็กสีทองสวยๆดัมเบรกนะครับได้ยางของซูเม็กเหมือนกันนะครับขอบ18นะฮะยางปี 2021 ซุ้มล้อภายในคัสซีต่างๆอันนี้เดิมๆอยู่นะฮะเดิมๆจากโรงงานรถสวยสภาพดีนะครับในเรื่องของยางอะไหล่เนี่ยอันนี้เราให้แน่นอนครับตรงนี้ยังไม่ให้เพราะว่าเราแกะไปทำความสะอาดให้แต่ว่ายางอะไหล่อันนี้คือเราให้อย่างแน่นอนนะฮะครบอุปกรณ์เครื่องมือตกแต่งเรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของ กระบะเองนะครับอันนี้ยังไม่มีแม็กไลเนอร์ให้นะฮะไม่มีแม็กไลเนอร์ให้นะฮะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะอยากจะให้เราใส่ในเรื่องของแม็กไลเนอร์นะครับ request เข้ามาเลยนะฮะ request เข้ามาเลยเดี๋ยวเราหาให้ในส่วนของไฟท้ายจะเป็นไฟหลอดไส้นะครับตัวโลโก้ต่างๆ Isuzu D-Max DDI คันนี้อยู่ครบ นะครับที่มีจับนะในเรื่องของตัวกระบะด้านหลังก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับบานประตูนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับคันนี้บอกเลยนะฮะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับอาจจะมีคราบสกปรกตามการใช้งานของตัวรถนะฮะแต่ว่ารถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่เดิมๆจากโรงงานนะครับหน่วยอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตรอยอาร์ตหรือตัวน็อตเอง QC Mark ต่างๆคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะเดิมๆนะครับเดิมๆไฟเบรกที่3ก็มีนะฮะอีกจุดหนึ่งนะอยู่ด้านหลังนี้เลยนะฮะนะครับท่อเดี่ยวอลูมิเนียมนะครับคันนี้สวยๆงามๆเลยนะฮะสภาพดีรถสวยกับ D-Max นะฮะ 1.9 นะครับ 1.9 คันนี้ DDI นะฮะ Space Cab ปี 2021 ไมล์2ไมล์ 11,000 กว่าโล ราคาขายนะครับ 559,000 นะฮะ นะครับป้ายแดงประมาณ 700,000 กว่าบาทนะฮะ ในส่วนของด้านในนะฮะด้านในนะบานประตูตกแต่งในเรื่องของสีดำนะครับนะบานประตูเดิมจากโรงงานนะครับเห็นกันชัดเจนในเรื่องของตัวเม็ดอาร์ตตัวรอยซีลต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะ คันนี้นะครับมีเซนทรัลล็อกที่ล็อกกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับออโต้นะฮะ ปรับมุมมองก็เป็นไฟฟ้าแต่ภาพปิดกระจกมองข้ามไปปรับมือ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Open Cab นะครับเป็น Space Cab นะก็เป็น Open Cab นะเปิดได้ 90 องศานะครับง่ายในการขึ้นลงนะฮะตรงนี้ในส่วนของรายละเอียดบานประตูทุกบานนะครับนะ ตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวและที่สำคัญรอยอาร์ตต้องชัดเจนและรอยอาร์ตต้องเดิมๆเท่านั้นนะฮะคันนี้ผ่านเลยในเรื่องของตัวรอยอาร์ตหลังคาโครงสร้างหลังคาต่างๆนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับฝั่ง cab เนี่ยจะเป็นเบาะหนังที่พาดพิงจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะฮะแล้วก็มีที่วางนะครับ ที่วางของนิดหน่อยตรงนี้นะครับได้เลย มีผ้ายางให้ครบนะครับรถคันนี้ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์และยังมี ยางนะครับยังมีพวกพลาสติกยังติดอยู่นะฮะสภาพใหม่มากเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของเบาะหนังเบาะด้านหน้าเองจะเป็นเบาะผ้านะครับปรับมือทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual กุญแจเป็นกุญแจปกติเลยนะครับนะ ในส่วนของเลขไมล์นะคันนี้ก็ สตาร์ทรถให้ครั้งหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของเลขไมล์นะในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์นะฮะ นะครับคันนี้นะฮะ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 DDI Space Cab ปี 2021 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 11,025 กิโลเมตรนะครับไมล์เดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการกรอไมล์นะครับคันนี้เดิมๆอยู่รถสวยมากเลยนะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านนะครับนะหุ้มหนังเรียบร้อยโลโก้อยู่ตรงกลาง Isuzu อย่างชัดเจนในส่วนของคอนโซลหน้าเองนะครับจะเป็นคอนโซลสีดำภายในจะเป็นโซนโทนดำหมดเลยนะฮะ นะครับมีช่องระบายอากาศอีก4จุดนะครับเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเดิมๆอยู่นะฮะตัวนี้ นะครับนะ ก็ใช้งานได้นะครับ FM AM DVD นะครับ AUSB AUX นะฮะ นะครับคันนี้สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะฮะ แอร์อนาล็อกมีที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับที่วางโทรศัพท์ได้เกียร์ manual 6 speed นะครับสวยแบบถุง สภาพดีด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่ลูกค้าจะเพิ่มในส่วนของออปชันต่างๆก็สามารถ เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าทาง Isuzu ได้ทำเอาไว้เผื่อจะมีลูกค้าเขาสนใจจะเพิ่มออปชันนะฮะในส่วนของตรงกลางนะฮะตรงกลางก็ที่วางแก้วนะก็ที่เก็บของเกะด้านหน้าเองก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนะ หนังสือคู่มือการใช้รถอยู่ครบนะครับคันนี้คือ warranty เหลือๆ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะครับนะ warranty ยังศูนย์เหลือและจะแถมจะได้ warranty ของเพชรยนต์อีก30วันในส่วนของที่บังแดดนะฮะนะยังอยู่ในลักษณะที่มีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับลักษณะสวยมากคันนี้เลย นะครับนะ ลักษณะรถเดิมๆสวยๆคันนี้นะฮะก็ฝากอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมนะสนใจ การใช้งานของตัวรถคันนี้ติดฟิล์มของไทคูรอบคันนะครับรถสภาพดีเครื่องยนต์เดินเงียบเดินเงียบนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะแบบ4สูบนะครับ4สูบแถวเรียงนะฮะหรือเป็นดอส16วาล์วนั่นเองนะครับให้กำลังแรงม้า 1.9 อยู่ที่ 30-40 แรงม้า แรงบิดประมาณ 300 กว่านิวตันเมตรโดยประมาณนะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์เองก็เป็นเครื่องยนต์ Blue Power DDI นั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันสายกระบะประหยัดน้ำมันต้อง Isuzu เท่านั้นนะครับ นะครับได้แบตเตอรี่แบบใหม่นะพร้อมมาพร้อมเรื่องของเบรก ABS นะครับ QC Mark ต่างๆ ทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์เดิมๆอยู่นะครับคันนี้นะครับฝากอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถกระบะนะครับสายซิ่งนะครับสายซิ่งที่ไม่ต้องแต่งอะไรมาแล้วนะครับเสียงเรียบเสียงดีมากเลยในเรื่องของตัวเสียงรถในเรื่องของการขับขี่ช่วงล่างอะไรก็แล้วแต่นะในเรื่องของตัวรถนะ เดิมๆสวยๆงามๆเป็นกันอย่างนี้เลยนะครับรถสภาพสวยนะฮะกับไมล์เพียงแค่ 11,000 สนใจสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับที่เบอร์ปักหมุดไว้แล้วนะครับเบอร์ 021837570 นะฮะเบอร์ผมนั่นเองนะครับ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับนะวันนี้นะครับนะก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะในช่อง YouTube Channel รถมือ2ใบวังนะฮะและคันนี้ผมก็ฝากอีกหนึ่งคันกับ Toyota กับ Isuzu นะฮะ D-Max 1.9 DDI Blue Power Space Cab ปี 2021 คันนี้ไมล์ 11,000 กับ 25 กิโลเมตรนะครับและราคาขายอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะครับพร้อมโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับในเรื่องของส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะครับนะหรือจะจองในเรื่องของตัวเครื่องบินได้นะครับเรามีตัวเครื่องบินฟรีอีก2ตัวเครื่องบินให้ท่านผู้ชมเข้ามา รับรถที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ2ที่นั่งเลยทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะฮะก็ฝากอีกหนึ่งคันกับคันนี้เลยนะครับวันนี้ผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับนะเรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ